โอเคครับก็อยู่กับผมเฮียหนวดเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่เจ็ดสิบสามนะครับ อยู่กับเกมนี้นะครับ HipHop PanDa นะครับ วันนี้มาในทุน หนึ่งพัน บาทนะฮะคอนเทนต์นี้นะครับเล่นทุกเกมของค่าย PG นะครับว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับ มา ไปกันเลย เริ่มต้นที่ สิบ บาทเหมือนเดิมนะฮะมาในทุน หนึ่งพัน นะครับก็สำหรับใครที่ยังหาเว็บดีๆไม่ได้นะครับผมแนะนำเว็บ guccibet นะครับ ระบบฝากถอนออโต้นะครับรวดเร็วภายในหนึ่งวินาทีเลยนะครับมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ลองแอดเข้าไปสอบถามแอดมินดูนะครับมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แอท จี ยู ซี ซี ไอ บี อี ที นะครับ แอท guccibet นะครับมีแอดนำหน้านะฮะ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปกันเลยดีกว่า ห้าสิบรอบนะฮะ เกมนี้ก็ไม่มีซื้อฟีเจอร์นะครับเกมนี้ Panda Hip Hop นะ ก็เป็นแบบว่าสไตล์ แอล อี ดี นะฮะ แหมเงียบมาเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงกินเงินเลยนะครับตอนนี้โอ้โหอย่างล่วงนะ เออ เออ ไม่คูณไม่เคินไม่อะไรเลยสักอย่างนะ แพนด้าไม่ได้เต้นเลยนะฮะ เงียบ สามสิบรอบก็สามสิบรอบนะ เออ เฮ้ย ฟีเจอร์สามรอบนะฮะ แบบนี้ก็มีเหรอ อือ อือหือหล่นลงมาเรื่อยๆ บึ้ม ไม่มีอะไร รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย มีไหม มีอีก มีอีกปะ บึ้ม มีอีกปะ บึ้มมีอีกปะ เออ มีอีกไหม มีอีกไหม เฮ้ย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  เฮ้ย ทำจริง เฮ้ยเชอรี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเข้าอีกหกมาดิ อือหือ ยาวไปลูก ยาวไป เล่นยาวไปแพนด้า โอ้โหปล่อยกูเงียบตั้งนาน เอา บวกมาห้าร้อยนะตอนนี้มาไปอีก ยาวไป ยาวไประเบิดได้อีกสามรอบ สามรอบใช่ไหม ได้อีกสามรอบหรือเปล่าโอเคได้อีกสามรอบ อืมเงียบเลยเงียบเลย สามรอบฟรี มา เจ็ดร้อยแล้วคูณหก ไปอีก เอา เออ เออไม่มีก็ขอระเบิดมา รอบสุดท้ายโอเคมาดิ เออ เออซาลาเปา ระเบิด เบิดตรงกลาง เออเอาได้อีกสามรอบโอ้โหยาวไปครับ ยาวไปรอบนี้ มาอีกสาม เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆมาเรียงๆ โอ้โหไปไวนะเนี่ย อือ รอบสุดท้ายโอ้ อือ ไอทีสองก็เอา ระเบิดมาอีกลูก บวกมาพันหนึ่งแล้วนะ โอเค หนึ่งพันเลยนะฮะได้มาบวกมาพันหนึ่งเนี่ย ถือว่าได้ทุนนะตอนนี้บวกอยู่เจ็ดร้อยนะฮะแบบนั่งเงียบมาตั้งนานนะจริง ที่จริงก็แอบแอบได้อยู่นะจริงๆนะ เฮ้ยมา มาอีกสามรอบ เออแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะแบบ free spin สามรอบอะไรเงี้ยแต่ว่าเข้าแค่อันเดียวแต่ก็ไม่ได้เลยเลย อืม อ๋อถ้าได้เชอรี่ก็จะได้คูณสองแค่คูณสองนะฮะ อืมแตงโมได้เท่าไหร่ เออได้อีกสามมาดิ เฮิบ เฮิบ ไม่ได้อะไรเลย สามรอบ ห้ารอบสุดท้าย เออ อืม รอบสุดท้าย ไป โอเคบวกไป เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะฮะ เพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันนะสิบห้าบาทเลยนะฮะ ไปอีกห้าสิบรอบนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ยังนิ่งเหมือนเดิมหรือเปล่า จริงๆผมควรเลิกแล้วนะจริงๆแล้วแต่คือ ต้องเล่นร้อยรอบนะฮะ คุณพันหนึ่งบวกเจ็ดร้อยนี่ถือว่าโอเคแล้วนะ ใจจริงอยากได้สักห้าร้อยก็พอแล้วนะ อืม เออมันต้องงี้ เออมันต้องงี้ ต้องงี้เออต้องงี้กินไม่ให้หมด กินไม่ให้หมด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  เออ เต้นไปเต้นไปเต้นไปมึงอย่าหยุด วายวายมาไหม เออศิลปินจัดนะ มาดิ ไป บึ้ม อืม บึ้ม โอเค โอ้ยบวกมาเก้าร้อยเลยนะ อือ แพนด้าเข้าเรื่องอยู่เนี่ยจากเงียบไปนานๆนะ สงสัยรอรอบอยู่ แต่รอนานแบบนี้ก็ไม่ไหวนะจริง อืม smooth smooth บึ้ม บึ้ม เอ บึ้มอีก มีอีกไหม free spin อ่ะมีอีกไหม free spin อ่ะมีอีกไหมมีอีกไหม มีอีกไหมมีอีกไหม อุ้ยเชอรี่บวกสี่สิบห้านะ วายมาขอแค่วายมาแค่นั้นนะเออ เฮ้ยบวกสองพันแล้ว เป็นเล่นไป คุณหนึ่งพันนะ เออหือมาดิ อืม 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 อืมโอ้โหเจ็ดแม่งเยอะมากเลย มาเข้าอีกสาม ขอเจ็ดแล้ววายเข้าอ่ะ วายเข้าสักสองสองอันน่ะ เออ ซาลาเปาคูณห้า อืม คิวคูณห้า คิวมาอีกคูณห้านะ เตอรี่คูณหก เค วายเจ็ดอือหือ ฟรีสปินอีกสาม เจ็ดมาสามตัวดิ โอ้โห ไวจริงๆอีกสิบแปดรอบสุดท้ายฮะ อืม อืมเงียบเหมือนกันนะเดี๋ยว ตอนนี้เงียบเลยนะฮะ เออ มีอีกปะเออมันต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ดิวะ เล่นไป เอ เออคูณห้า คิวคูณห้า ฮึบ โอเคบวกไปยี่สิบหก พอได้ต่อลมหายใจ เอ เออ มีปะ ห้ารอบสุดท้าย เออ มีอีกไหม เค เอ เออ เออ ยาวไปดิ แตงโม เค วาย ด้วย กระดิ่ง กระดิ่งไม่มา ฮึบ บึ้ม มาอีก วาย วาย มา บึ้ม วาย มา แตงโม free spin สาม มา แหม ทุนหนึ่งพันนะ ใจเย็น ต้องใจเย็นจริงนะ ต้องใจแข็งมากนะ เกมนี้นะ โอ้โห เห็นไหม สามรอบฟรีๆนะฮะ มาอีกรอบสุดท้ายอ่ะ อึ๊บ เออ ต้องอย่างนี้ แตงโม เออ เคได้แล้ว ระเบิด อื้อหือ วายไม่แตกนะ โอเคนะครับ คลิปนี้นะ เล่นไปทั้งหมด ร้อยรอบนะครับ บวกมา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก บาทนะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กับเกมนี้นะครับ Hip Hop Panda นะฮะ โอเคนะครับ อี พี นี้ก็ เจ็ดสิบสาม แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า อี พี เจ็ดสิบสี่ นะครับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ